สบายดีทุกคน มื้อนี้พาทุกคนมาก้านจิลีดเนาะ นี่นี่จิลีด จิลีดเห็นแล้ว นี่นี่นี่ จิลีด จิลีด อากาศฮ้อน อาหารยามแลงเนาะ ยามแลง เพราะอากาศฮ้อนแล้วมันสิออกเนาะ นี่ จิลีดบ้านนาเฮา โอ้ นี่ท่านผู้ชม กำลังขึ้นมาแต่ฮู เอาแล้ว มันมันมีหลายสีเนาะ จิลีดมีหลายสี อันนี้ปีกยังบ่ทันโป่งเนาะ อันนี้เนาะ เอาแล้ว เอาแล้ว กำลังออกมาเลย กินขี้ดินเนาะ มันกินขี้ดินเนาะ มันออกมากินขี้ดินกับหญ้า อันนี้เป็นตัวสีดำเนาะนี่เนาะ นี่ มื้อนี้อากาศฮ้อนเนาะ มันเลยออกหลายแน่หน่อยนึง มันออกมากินหญ้าท่านผู้ชม กินหญ้า กินหญ้าเนาะ โอ้ สองสองสอง สองท่านผู้ชม สองนี่ สองตัวสองตัว ออกมากินหญ้าเนาะ ปุ๊บ เอา เตะ เรียบร้อย โอ้ แม่แม่ไข่แม่ไข่ตัวนี้นะ แม่ไข่ โอ้แม่ไข่ กำลังถือพาแม่ไข่ไข่เต็มท้องเลย เอาปั๊บโอ้มื้อนี้ออกหลายมื้อนี้ มันคัก มันกินหญ้านะท่านผู้ชม อากาศร้อนมันสิออกเนาะจิลีด ออกมากินหญ้ามากินขี้ดินเนาะ มื้อนี้ออกหลายแนวนึงมื้อนี้โอ้ปั๊บอุ้ย อุ้ยเอา เอาเอา เอาเอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขี้ลักเนาะตัวนี้ เอา เอา ขี้ลักตัวนึงขี้ลัก มึงสิ ไปใส่ไปใส่ไปใส่ ไปใส่เรียบร้อย ร้อย